สวีดัสสวัสดีนะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามบ่าวแมคอีกคือเก่า มาบ้านเพิ่น เอาขนมเนี่ยนะครับ มาฝากไปแจกทั้ง สปป. ไปแจกผู้เฒ่าแจกเด็กน้อยนะครับ จักเพิ่นอยู่บ้านหรือบ่เอา มาแบบเดาๆ มาเลย จักเราอยู่บ่อยู่ ไปกันเลยครับ อยู่บ่น้อ เห็นแต่น้องปันปัน เอ้า อยู่ตัวนี้ สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีครับ โอ้ย <laughs> มาเยี่ยมมายามมื้อนี้
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีนะลูก ข้าเจ้าสวัสดีนะลูก
อันนี้เป็นตัวอิหยังครับ
ครับ
หนู
อ้น อ้น อ้น
อ้นบ่
อ้นใหญ่ พุ่น แต่ว่าจะได้นครพนมพุ่น
มันคือเฮ็ดตุปุอยู่บัดนี้
ลูกมันยังบ่ใหญ่
โอ้ ยังบ่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีก
อู้ ใหญ่
ถ้าเนี้ย
ส่ำแมวนี่
เต็มที่นี่จักโล
7-8 โลนะ
ครับ นี่
ตัวใหญ่
มื้อนี้ผมเอาขนมมาฝาก
ขนมไปฝาก
ฝาก
ฝากไปกิน
ฝากไปกิน ทั้งฝากทั้งกิน ทั้งแจก
โอ้ขอบคุณหลายๆ
เนี่ยครับ
ครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ครับผม แล้วจะไปฝากเด็กน้อยฝั่งลาวครับ
ครับ ฝาก
ไปฝากไปต้อนทั้งพุ่นละ
ฝากน้องปันปันนำ
กว่าเราจะได้มาแล้วนะครับ แท็กซี่มา เราก็ยังมีน้ำใจซื้อมาแบ่งปันต้อนนะครับ
แบ่งปันความสุขครับผม คนไทยก็มีความสุข คนรับก็มีความสุข
นี่ในห้องที่ไปลงลาวมื้ออื่น
ครับ
ซื้อเกิบมา ติดมาเนี่ย
เอ๊ะ มาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตาลาวเทียม ห้องเก็บของอะไร เป็นห้องเก็บของอะไร
เกิบ
มีเกิบ มีร่ม มี
หลายอย่าง อันนั้น หลายแนวครับ
หลายอย่างหลายแนว
น่ารักจริงๆ
อยู่บ้าน สวัสดีหรือยัง สวัสดี สวัสดีคุณลุงหรือยัง
สวัสดี
สวัสดีครับ น้องปันปันนะครับ
สวัสดีครับ
นี่อะไร นี่ของใคร
นี่เป็นของใครอ่ะ
ไหนยิ้มก่อน ยิ้มใส่กล้องก่อน วันนี้ฟันไปไหน วันนี้ยิ้ม ไปโรงเรียนแล้วฟันหาย
วาย
ไหนอ้าปากด้วย อ้าปากให้ลุงดู ไหนไหน ฟันมันไปไหนฟัน
บัดไป
ไปโรงเรียนแล้วใครเอาฟันไป
บัดมาบ่เอาแข้วมานำ
เออ แข้วเสีย
มื้อนี้ว่าสิมาอัปเดต
อัปเดตใช่
อัปเดตอัน
การเกษตร
การเกษตร
นี่
ไปเบิ่ง
มาใหม่ มาใหม่ เลี้ยงเจ้าอ้นน้อย
อ้นน้อย
ไปดูการเกษตรหน่อย
ไปเบิ่งเกษตร ไปเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเพิ่นเด้อครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ เพิ่น
วันนี้ก็
โอ้
ฝนก็มาแน่ มาแน่
ครับ
แล้วแต่ว่าหน้าฝน สิเซาเบิดหน้าฝนเลยล่ะ
มันฮ้อนเด้มื้อนี้ แต่ว่าครึมๆ ฮ้อนๆ จังได๋ดอกเนาะ
ฝนก็ตกบ่พอได้น้ำเลยเด้ สาอยู่นาอยู่หยังนี่ น้ำบ่ทันเตรียมในช่วงนี้
<laughs>
มันฝน มันมีพายุมาอยู่ แต่ว่าฝนยังบ่ได้เป็นน้ำเป็นในเด้
มันมาจังได๋ พายุเหี่ยวไก่
จังว่า มันยังเข้าในนาในหยังนี่ น้ำยังบ่หลายเด้
เออ
หลาย หลายเป็นหลายหม่องเลยครับแบบ
ครับผม
อันนี้เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่
อันนี้สิเลี้ยงหยังนี่ครับนี่
ที่แรกว่าสิเลี้ยงแข
ห่วย
อันน่ะ ที่แรกเขาว่าสิเลี้ยงแข ไปหาประมงมาแล้ว
เป็นจังได๋
ประมงว่าอันเลี้ยงได้อยู่ว่าซั่น ราคาลูกพันธุ์ก็ไม่แพง ตัวละ 200 เพิ่นว่า
ห่วย
แต่ว่าคอกมันต่ำไปเพิ่นว่า มันคงจะไม่อยู่แค่เพิ่นว่า ก็เลยว่าสิเลี้ยงมันใหญ่ค่อยขยายขึ้นก็เลยว่า
โอ้
มันจะหลุดมือลูก มันจะหลุดมือ
บัดตานี้ ห่วยให้ออกซิเจนนำตัวนี่
เพราะว่าเพิ่งลงใหม่เขาต้องให้ออกซิเจนก็สามันตาย
เอาหยังล่ะให้กินบัดตานี้แข
โอ้ยบ่แม่นแค่อย่างนี้แค่ยังสิให้ออกซิเจนอยู่
<laughs>
ตอนนี้คือบ่มีแค่
ครับ
ประมงว่าบ่ทันให้เลี้ยง
เอาหยังมาลงก่อน
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
ไปใส่มาไว้ลงทุนแม่มัน หมดออกซิเจนให้เพราะว่าให้มันได้ออกซิเจนก่อนลงใหม่
เป็นจังไดคือว่ากุ้งฝอยมันเว้าเก่ง
ฮะ
มันเว้าเก่งบ่คือว่ากุ้งฝอย
บ่คนละฝอยฝอยนี่คือ
<laughs>
เล็กๆแบบว่าเป็นอึ้งอัญะนะ
โอ
กุ้งมวยใหญ่นะกุ้งฝอยนี่คือกุ้งน้อยๆเป็นคือจังขี้ฝอยนี่
้ โอ้แบบ กุ้ง ครับกุ้งเต้นเนาะ
กุ้งเต้นมันกุ้งเว้า
อ๋อครับ
แต่ว่ามันบ่เต้นหรอกมันข้าน
<laughs>
มีสองบ่อเห็ดสองบ่อ
มีสองบ่อเนาะครับเนาะ
ซื้อผ้าใบน้ำบาวนิ้วมา
ครับโอ้เบาหนู
สองบ่อ ก็คิดว่าสิเลี้ยงแคนล่ะแต่ว่าก็คงจะ บ่ได้ละประมงบ่อนุญาต
ญาติมันขาบขาคนติ
มันนี่ก็เลยติดต่อว่าสิเลี้ยงอันนั้น ปลาโลมา
หัว
แต่ไปถามมึงแล้วลูกพันธุ์มันตัวน้อยๆซ้ำปมือนี่เขาว่าตัวละแสนก็เอ้ยว่าได้เลี้ยงอะล่ะ
<laughs> โอ้ย <laughs> เอาเลี้ยง
ขายปลาง้อพันเว้ยขายลูกปลาสิกระได
เว้ย เลี้ยงกุ้งนี่ล่ะก็ซั่น
กล้วยเคยก็ได้กินมาแล้วนี่
ห่วย
ได้กินมาแล้วกล้วยซุ่มนี่ ปลูกนี่คือเข้าปลูกนี่เข้าปลูกหยังเขาได้กินอันนั้นเด้
อืม
การเฮ็ดเกษตรนี่ผมจะบอกเลยว่า เข้าเฮ็ดนี่ด้วยใจมัก
ครับ
ปลูกอิหยังเฮาก็สิได้กินอันนั้นกล้วยนี่ก็ได้กินแล้วเพราะว่าเฮาซื้อกิน
ครับนะ
ม่วงก็ได้กินแล้วเฮาก็ซื้อกิน
ซื้อกินอีก
ทุเรียนเห็นว่าน่ะทุเรียน
ซื้อกินอีก
กินจนเปิดทุเรียนนี่ซื้อกิน
<laughs> อยากกินพันธุ์ใดวะซะ
แน่จะมาเจ้าก่อนอันคือบอก FC เนี่ย
โอ้ยบอกอยู่มีไผมา
ว่ามาโกงลูกเผาลงให้เนี่ย
ยังย่างกูข่าวอยู่หั่นบ่ทันได้แล้วอยู่นี่
ว่าได้โกงลงเลยโกงย่างว่าได้โกง
บ่มีไผมานี่พวกย่างก็ได้
หาหนาหนาวจะข้าววะ
คือไปซั่นแหล้ว
คือจังว่า FC เบิ่งหลายอยู่
เบิ่งหลายอยู่แต่ว่าบ่มีไผอาสามาเลย
โอ้ยมาหาโกงกเผาซอยแน่นี่มันว่ามีคนโกงนี่ นี่เราได้หยังมากครับมาโยนลงสวนนี่ละจังเป็นหยังแน่
โอ้ย อันเนี้ยไอ้บ่ซะ
อาญาที่แรกก็ว่าอู้เลินไงสิปลูกหยังดี
โอ้โอ้โอ้ ครับ
เบิ่งเดี๋ยวนี้
เต็มล่ะ จนบ่มีหม่องสิลง
เสียวหยังทางหยังทิมดีตอนนี้
พู้น
<laughs> ที่ทางหยังทิมดีตอนนี้
คิดหา
นี่ทุเรียนนี่หมอนทองนี่เห็นบ่มันเริ่มเป็นแล้วนี่เห็นบ่นี่
เนี่ย
นี่ เบ้าเล็กนี่มันเริ่มเป็นอะไรนี่เห็นบ่มันเริ่มเป็นหมอนทองเหลืองเขาเหลืองเขาไกลขี้ตายแล้ว
มัน
ซื้อหน่อไม้มาจากฝั่งลาวว่าสิเอามาแจก
เอามาเฮ็ดปุ๋ยจ่อย
เอาเห็ดปุ๋ยมันเน่า
โอ้ ย
เน่าสาดใส่เลย
หลายมื้อหลายหน่อเพื่อสิมาฮอด
แล้วก็อันนี้นี่อยากจะพาเอาเบิ่ง อัน มาจากเชียงขวางเลยตัวนี้เดี๋ยวให้เบ้าเล็กต้นหนึ่ง
อันไหนน้อบัดนี้
เพิ่นว่า อันขิงปลากั้งอะนะ
โอ้ของผมเอาไปเที่ยวก่อนนี่เอาไปฝังไว้มันบ่ติด
ขิงปลากั้งอันผมเอาล่องช่ำเบิ่งมันขึ้นไหม
ครับ
ขิงแข้งแหนงปลากั้งมันเป็นยาเด้
ครับ
มันเป็นยาอายุวัฒนะนี่
ห่วย
มาจากเชียงขวางผมเลยตัดท่อนมันล่องเสียบเบิ่งมันขึ้นเห็นปะ
โอ้ของผมเอาฝังเบิดหัวเลยบ่ขึ้น
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น ขึ้นแต่อันคนไทยนี่แหละขึ้นแต่ผมเองเนี่ยแต่ว่าอันขิงนั่นบ่ขึ้น
เออบักฮวงนี่ต้องเฮาต้องปลูกแน่นี่ได้การเฮ็ดเกษตรเนี่ยเฮาต้องรู้จักดิ
ครับ
เฮาต้องมีเทคนิคการเฮ็ดเกษตรเด้คือบักฮวงนี่มันเป็นต้นเมียอันบ่
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
เฮาต้องปลูกต้นผู้ใส่น้ำมันจังได้สมกัน
ห่วย
นี่เห็นบ่นี่มันก็เป็นหน่วยเห็นบ่น่ะ
มัน
หลายคนปลูกกับต้นแม่
แม่นบ่
มันบ่เป็นหน่วย
โอ้ยมัน
มันบ่มีแนวสม
บ่ได้สมกัน
แล้วนี่ต้นพูนี่เห็นบ่นี่ดอกมันนี่ต้นพูนี่
แต่ว่ามันบ่ได้ไปเขารีสอร์ทเด้เนาะ
บ่ให้มันสมกันกับนี่รถ
แม่นบ่
คำๆจังหน่อยนี่มันก็นำกันลูกออกมาให้หมด
นี่กำลังเป็นหน่วยแม่นความเพิ่นดี
เอออันนี้เคยเห็นบ่นี่
กกย่างบ่ครับ
เออปลูกกกย่าง
ย่างหน้า คือใส่กระถางไว้
ไว้อีก 60-70 ปีก็ได้เลื่อยได้นี่
ห่วย
นี่กระทั่งว่าตายก่อน
<laughs> ย่านแต่อยู่บ่ฮอด
ปลูกใส่เข่ง
โอ้
เคยเห็นบ่อีพ่ออีแม่จะเคยปลูกกกย่างใส่เข่งอยู่
เดี๋ยวเห็นแต่เขาฝังใส่คันแท้
เอ้ยปลูกใส่เข่ง
โอ้ย
นี่ปลูกกกย่างใส่เข่ง
โอ้ให้มันต้นใหญ่แล้วจึงเอาออกนะครับเนาะ
กกย่างนี่ได้ฟรีจากอันสวนที่เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดละโงกอะนะ มันไม่ใช่เฮ็ดละโงก
โอ้แสดงว่าเขา
เข่งนี่100ลงทุน
โอ้เพิ่นใส่เสื้อมาให้เรียบร้อย
สิให้มันต้นใหญ่บัดนี้อันเก็บเฮ็ดละโงก
แต่ว่าต้นนี้กองไว้โลดเด้อปลูกแล้วก็กองไว้
ได้บ่
แม่น
จังบ่ได้เอิ้นหมู่เนาะ
แม่น
เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวสิเอาให้มากองไว้มันสิกองแต่น้อยเด้
กองไว้
มันสิบ่หมุนดินไปพุ่นบ่ฮะ
คือไว้สั่นแหล้ว
กองสิมันสิว่าหมุนดินไปพุ่นหน้าเขาเจ้าพุ่นบ่
คืออยู่ มันก็จะโอ้ยมันบ่ไปฮอดพุ่นดอกมันบ่ยาวปานนั้นดอก
กล้วยก็บ่ค่อยงามปานใด
อันนี้ข้าวเวดิตเนาะครับเนาะ
ตะกี้ก็ว่ามันค่าเป็นดิบอะตอนนี้ค่าราคาสั่งอยู่บ่งามจักเที่ยดินคูนมันจะบ่งามเบิ่งขอบๆมันจะงาม
อืม
ขอบๆมันจะงามจักหน่อย
ครับ
ได้พันธุ์หยังมาก็มาโยนลงนี่แหละบ่ว่าสิเป็นขิงเป็นเผือกโกโดกเกดีลงนี่เบิดเลย
เผือกแนวใหญ่ๆอันเกิดอยู่บ่ครับ
นี่นี่หินหน่อยมันขายอัน
ที่อยู่ซ่อง
ค่อยหน่อยค่อยใหญ่
ซ่องเต้าอูนั่น
นี่เกิดงามขึ้นหยังเดียว
โอ้ยเดี๋ยวให้มันเกิดได้หลายคนเดี๋ยวผมสิมาเอาพันธุ์นำ
พุ่นพุ่นพุ่นเป็นอุ้มเป็นอุ้มแม่นเบิดเลย
โอ้
นี่
มัน
ปลูกง่ายปลูกง่าย
มันสิเฮ็ดโกโดคือเขาปลูกบ่ล่ะ
ปลูกง่ายตัวนี้ แต่ว่าใบกล้วยนี่เขาก็วิทย์อันนั้นวิทย์ไก่กิน
พอดีน่ะนะจังหน่อยนี่ห่อข้าวต้มนี่
โอ้
ยามสังฆทานตัดใบกล้วยห่อข้าวต้ม
กำลังคือเก่า
เนี่ยผักหอมใหญ่ไปเสียแล้วบัดนี้
พอหอมใหญ่เอาออกละ
มันเบียดก็บักทุเรียนเนี่ยเอาออก
ปลาหลายเลย ปลาหลาย กลางคืนนี่มันนอนฟังนี่ดังโจจ้าบโจจ้าบเลยมันสมกัน
ห่วย
ออกลูกอีกแล้วนั่นอยู่มุมนั่นออกลูกอีกแล้ว
ปลาอิหยังเหรอปลาลูก
ลูกมันแตกสวดสวดอยู่
ปลาเนียนบ่ครับหรือปลาคอ
บ่ว่ากระเดือด
โอ้ปลากระเดือดเสียบเพื่อกัน
ที่ปลาแต่ว่าปลาหลายปลาหลายเดี๋ยวจะวานไงเบิ่งก็ได้ปลาปีใหม่นี่มาเลย
ครับ
ปีใหม่แต่ว่ามานี่จะสิบ่ได้เอิ้นมากินปลานี่แต่ว่าบ่ได้เอิ้นมาซื้อได้ อยากให้มากองก็เผาลงที่ต้นนั้นนะสองต้น
เอาให้มันได้คือต้นนี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
นี่ครับต้นเผาที่เพิ่นกองไว้แล้วแต่ว่ายากแต่น้ำข้นมากองไงเย็น
เออมันมีปลาหลายอยู่ปลานิ่นกำลังไง กินมื้อกินยัง
ครับมาแล้วมาแล้ว
นี่เกลืออาหารนี่เกลือมื้อละสอบพุ่นนี่
ปลานั่นบ่
ย่านมันใหญ่บ่ทัน
ห่วย
ย่านบ่ทันปีใหม่ ปีใหม่ว่าสิหันได้ตัวละจัก10โล20โลพุ่นนี่
โอ้ย
เกลือมื้อละสอบ
เสียวปันปลาบึกพุ่นตัวนี้
เออบางมื้อมันนอนเฮ็ดเรื่องๆเลย
ห่วย
เออ อันเนื้อมันไข่อยู่ท้องมันย่อยบ่ทัน
ปลามันสิบ่เป็นเบาหวานบ่แนวนี้
ฮะเอากินกินกินฝ้าวใหญ่ฝ้าวใหญ่สิได้ใส่งาน
เลี้ยงเดียวก็
ปลาหลายปลาหลาย
เลี้ยงเดียวก็บ่กล้ากินคือเก่าสิตวนมัน
กินงามกินก็กิน
ห่วยเป็นจังไดทั้งผุนกว่าบักพร้าวได้ผลดีแล้วบ่
พร้าวอ่ะโอ้ยตอนนี้กำลังแตกขึ้นมาเห็นบ่น่ะ
อัปเดต
ซุ่มมันบ่แตกนั่นคือช่วงนี้มันกำลังสิสัตว์มันหมบแล้วมันก็สิสัตว์ตอนนี้มันหมบอยู่ มันเป็นช่วงมันตัว
ออกนอกำลัง
แม่นบักพร้าวนี่คือมันเขียวขึ้นมาก่อนบ่
ครับ
หลังจากนั้นเวลาฝนมายังมันสิหูจักคือจังกบเด้ มันสิเข้าง่ายมันสิหมูบลง
ห่วยบักพร้าวเขาไง
ฝนมาวันนี้สิยืดเลยนะอยู่หลังคานั่นบ่พอไว้
โอ้บักพร้าวเขาไงก็เป็นแบบนี้
เออ
โอ้ครับ
พันธุ์ทุเรียนเมื่อนั้นว่าเสียเอาขามมาให้พี่น้องได้ปลูกน้ำกันนะทุเรียนพื้นเมืองแต่ถ้าหน่วยกินเนี่ยเพราะมันก็ขึ้นจังซี่ล่ะนี่ขึ้นจังซี่มันกำลังขึ้นมา
อันนี้พื้นพันธุ์พื้นเมืองทั้งลาวเนาะครับเนาะ
แมนแมนแมนพันธุ์พื้นเมืองเลย
ห่วยห่วย
นี่
ให้มันแข็งกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมสิ
กินไรบ่ไรดอก
ผมสิมาขอแบ่งปันในจักต้น
ฟังนี่ก็สิปลูกกันตะกี้เลี้ยงอึ่ง
ไปเบิดแล้วอึง
เบิดยามมันน่ะเด้
ครับ
เบิดยามมันเขาก็ต้องปล่อยออกไปเขาสิเลี้ยงไว้แต่ยามมันเท่านั้นพอได้ห้องมันเจ้าห้องแล้วเขาก็ปล่อยออกไปเป็นปลาผักกระแยงเห็นปะ
อืม
ผักกระแยงย่างงามเลยเห็นปะ
บัวผักแยงไปทานำ
อุ้ยงามแฮงผักกระแยง
ย่ำอึง
นี่งามถ้ามีได้ถ้าคันงามก็นี่ได้ขาย บอกมันอยู่ว่าจะงานมันได้ขายไปขายแต่งามซ้ำอยู่พอแล้วพอได้กิน
คุ้มไป
คุ้มไว้คันมันงามกว่านี้มันบ่ยากมันยาก
มันสิยากๆหาไป
มันยากนะ
หาหมองขายอีกเนาะ
ไปขายก็น่ามันยากอย่างงามแห้ง
<laughs>
ข้าวโพดนี่ปลูกไว้นี่ มันเกิดอะไร ได้กินแล้วนี่ นี่ ไก่ได้กินแล้ว
ผมก็แนมหาต้นข้าวโพดอยู่ได้ยิน
ปลูกไว้มันเกิดขึ้นมาซ้ำ 2 คืบนี่ บ่าวเล็ก
ครับ
ได้กินโลด ไก่ได้กิน
ไก่ได้กิน
เกลี้ยงลิ้นเลย คนบ่ได้กิน
จังว่าแนมหากกบ่เห็น โอ้
ได้กินแล้ว ไก่ได้กิน นี่พามาเบิ่งกันทุเรียนพื้นเมืองผมเพาะไว้ มันกำลังแตก โอ้ย อย่างคักเลย นี่มะเขือใหญ่นี่
นี่บ่มะเขือใหญ่
เออ
อันนี้เป็นมะเขือใหญ่แล้วครับ
ตัดยอดมันออก บ่าวเล็ก ทีแรกมันขึ้นเพียงเพีย
โอ้
เออ ว่าโอ้ย สิใหญ่ไวแท้ ใจเย็นๆ เลยว่ะ เขาสิซา ข้อยก็เลยตัดออก มันก็เลยแตกง่าใหม่ เห็นบ่นี่ นี่ตะกี้ อู้ มันซัดขึ้นลงๆ ได้เลย
ครับ
มันยังใหญ่สมชื่อมันน่ะ เลยบอกว่าอย่าฟ้าวใหญ่ เขาสิมาเบิ่ง เขาสิซา
แม่นความไอ้ไม้ไทยละว่าอีเนาะ
เออ มันสิได้ผูกคอตายใส่นะ ข้อยก็เลยพยายามตัดออก ตัดออกนะ บ่ให้มันต้นใหญ่
<laughs>
นี่มันก็เลยเด้อ นี่เห็นบ่ มันแตกขึ้นมาอีกแล้วนี่ สิได้ตัดอีกแล้วได้ขึ้นมานี่ นี่ นี่หน้าใหม่นี่
แต่ละอย่างแต่ละอันคักแฮง
เนื้อดีซุ่มนี่
อันนี้เนาะ
เนื้อดีพันธุ์ดี บุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใน เบิ่งใน นี่ทุเรียนพื้นเมืองเด้อนี่
ทุเรียนพื้นเมือง
เอ้ย
มาตาลาวเด้อครับนี่
นี่ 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 เอามันสิได้บ่ล่ะ เอา
กำลังโพโวฟีวี
โอ้ นี่มันข้อขาดก่อนแล้วมันก็สิแตกแล้วบัดนี้
โอ้ มันหลุดออก
มันข้อหลุดก่อนแล้วมันก็สิแตกนี่ นี่ ผู้ใดอยากได้สนใจก็ทักมาเด้อ
ครับผม
ขายบ่แพงดอก ต้นละพัน
ต้นละพัน
แพงโพดบ่
บ่ บ่แพง บ่แพง
บ่แพงดอก แต่ว่าโคตรแพงนะ บ่แบ่งปัน แบ่งปัน
ครับผม
อย่าให้มันเป็นต้นงามๆ ก่อน ผู้ใดอยากได้ก็จังว่ากัน
ให้มันเอาไปล่ะ ให้มันรอดเนาะครับเนาะ
เออ เอาไปล่ะ ให้มันได้กินหน่วยโลดนะ
เอาจังซั่นวะ
เออ ปีหน้า ปีหน้า กะว่าร้านทุเรียนเปิด ขี่รถผ่านได้กินโลด นี่แล้วก็อยู่จั่งซี้ละ มื้อกำลังสิออกไปแมคโครติ
ไปซื้อขนมบ่ครับ
ว่าจะไปซื้อขนมลงลาว
ฝากผู้สาว ฝากเด็กน้อย
ฝากเด็กน้อย ฝากหยังไปซั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็ขนได้บ่หลายดอกนะ
ครับ
ขนได้ประมาณหนึ่ง เฮาก็ขนหลายๆ บ่ได้ เขาสิว่าเฮาไปขาย
แม่น ว่าไปขายก็ได้เสียภาษีอีกเนาะครับ
นั่นนะ นั่นนะ ว่าเอาไปแจก เขาก็ว่าแจกข่อยในตี้ ยาก
<laughs> พาไปชมรถใหม่นะครับ
รถใหม่
แม่น
เว้าเรื่องรถเนาะ เว้าเรื่องรถ หลายคนเขาก็จะมีรถคันละล้านเด้ อยู่เฮือน
ครับ
เออ อู้ ขี่รถคันเป็นล้าน ของข่อยนี่สี่คันล้านไป เดี๋ยวถามก่อน คอมเมนต์มา เอาสิขี่แบบสี่คันล้าน หรือสิขี่คันละล้าน เจ้าสิขี่แบบไหน
โอ้ เอาสี่คันล้านดีกว่า
สี่คันล้านบ่
แม่น มันจะคู่กัน
เออ
มีหลายคน เมีย แม่น
พี่น้องเนาะ เอาไปผู้ละคันโลด
เอาไปผู้ละคัน
แต่ว่าคันละล้านมีคันเดียว
แม่น
แย่ง จับก็ให้
แย่งกันได้บัดตานี้
<laughs>
นี่นะครับ คันเหลืองช่วงนี้ให้เพิ่นพักผ่อนซะก่อน
ช่วงล่างบ่ดี
ช่วงล่างบ่ดี พักผ่อนซะก่อน เดี๋ยวยังไปใหม่คันนี้
คันเหลืองช่วงล่างบ่ดี พักซะก่อน อันนี้คันเขียวหน่อย ส่งนักเรียน อันนี้ซื้อใหม่
อันนี้ซื้อใหม่
ซื้อใหม่อยู่แต่ว่าเก่า
เก่าเขาใหม่เฮา
เออ เขาพาวางสัตว์
<laughs>
เออ ก็วางสัตว์
แต่ว่างามนะครับ คันนี้งาม
งามอยู่อ่ะ
งามครับ
ที่ขายต่อให้
ฮะ
ขายต่อให้
เซ็นได้อยู่บ่
เซ็นเอาไปดิ
ติดหนี้ไว้
เอาแท็กซี่จำไว้ อันซ้ำได้สิครับ แท็กซี่หาเงินหาไปก่อน
นี่นะครับ โอ้ ทั้งสูงทั้งใหญ่
เออ คันใหญ่นะจังหน่อย ครับ เขาเจ้าแต่งเดี๋ยวไอ้ขี่เอง
ครับ
เขาเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้เอามาใส่
ขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะครับเนาะ
ครับ สี่บัดนี้ก็ไปใส่อัน แล้วเฮ็ดส่งอัน กระบะอินออสเตรเลีย
ครับ
มันสิมีซุ้มมีหยังแล้วก็เอาออก ก็เฮ็ดแบบเฮ็ดดีอยู่
ครับ
เฮ็ดดีอยู่ ขี่ดีอยู่
งามอยู่เนาะ
เออ คันนี้น้ำมันเหยียบเหยียบ
แต่ว่าเป็นแต่เขารีสอร์ทยาก คันใหญ่หลาย
บ่ เอาที่เขาไปยังรีสอร์ท
เขาไปนอน เขาไปพัก
โอ้ เขาไปพัก
ยามเดินทางไกลเนาะ เออ ต้องพัก
เออ คันนี้ยังบ่เบิดงวด ครับ ผ่อนอยู่ ที่แรกว่าซื้อคันนี้นี่ว่าสิซื้อมาถ่ายคลิป มันประหยัดน้ำมัน
ครับ
ขี่นำไทย สิไปถ่ายคลิปนำไทย ถ่ายคลิปงัว ถ่ายคลิปตลาด
ครับ
ไปทั่วอีสานเลยนะ คันน้อยว่ามันประหยัดน้ำมันนะ
ครับ
เลยไปดาวน์มา ยังผ่อนอยู่
เอาไปมาได้เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ ออกนอกประเทศ
ขี่ไปขี่มามันเลยออกประเทศนะ มันก็เลยได้ไปขี่ซุมเก่าซุมหยังไปซะนะ ก็เลยบ่ได้ขี่มันนะ
ยามมาไทยยังใส่คันนี้
อันว่าสิขี่ไปพุ่นก็คือสิซื้อกระบะแล้วล่ะซะนะ เออ ก็ประมาณนี้ละ
ครับผม
ครับผม ก็มาเยี่ยมยามได้ บ้านก็จังซี่แหละ บ้านเฮา
ก็ขอบคุณบ่าวแม็กหลายๆ นะครับ มื้อนี้
ครับผม
เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามกัน ความคิดฮอดคิดถึง
แต่ว่าถ้าหน้ามานี่ต้องมีคนมานำได้ เพราะว่ากองเผาวันนี้กองโลก
ก็อย่าลืมนะครับ FC
เออ
มาซอยกองกับข้าวซอยกัน เออ ยังบ่มีไผมาเฮ็ดซอยอยู่ อย่างนี้เพิ่นถ่าอยู่
สี่ห้าคนก็ลงดอกมากนะ มันบ่สูงเลยเนาะ
ครับ น้องปันปัน
บ๊ายบายหรือยัง บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย FC นะครับผม
บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ขอบคุณบ่าวเล็กครับ เอาขนมมาเยี่ยมยาม
ครับ ขอบคุณครับ
เอาไปแบ่งปันเด็กน้อยฝั่งลาว
ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
อุดหนุนแท็กซี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้เงียบเหงาแฮง
ฮะ เป็นยังไงเศรษฐกิจ
โอ้ย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นายกใหม่มาแล้ว มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไปพร้อมๆ กัน เอาขึ้นมาแล้ว